โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอ วันพุธที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ จัดการอบรม โครงการส่งเสริมความรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับพื้นที่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัล ในระดับจังหวัดและอำเภอ ครั้งที่ 1 อำเภอเมืองสุรินทร์ โดยเชิญวิทยากรร่วมจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ และคณะทำงานคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมบรรยาย มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน 70 คน ณ ห้องประชุมเมืองสุรินทร์ 1 ที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้นางวิรวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ โดยมีนายสมชัย บุรณะ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้